สวัสดีครับ ผม Tum TBS นะครับ วันนี้มารีวิวเกียร์โยงครับใส่แล้ว <laughs> เมื่อวานผมจะทำคลิปใส่แต่ผมปั้นอยู่พักใหญ่เลยก็ไม่ได้อัดคลิปมันจะยาวเกินถอดหรือถอดหรืออยู่หลายรอบ ไอ้ที่ว่าสงสัยว่าถอดหรือถอดหรือเพราะอะไรใช่ไหมครับ หนึ่งไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเล็กเนี่ยมันมี3ตัวผมเอ้ยจะใส่ยังไงให้มัน ลงตัว แล้วก็บูทเนี่ยครับบูทเนี่ยตัวใหญ่ตัวกลางตัวเล็ก เพราะในคู่มือมีแต่รูปมาครับไม่ได้บอกว่าตัวนี้ใส่ตรงนี้ตัวนี้ใส่ตรงนี้ผมก็เลยต้องมาวัดแบบทยอยใส่เข้า ว่าควรใส่ยังไง แต่นี่ผมใส่มาครับรู้สึกว่าเกียร์เข้าง่ายขึ้นเยอะเลย เกียร์เข้าง่ายขึ้นเยอะเยอะเลยครับเยอะเลยล่ะ หาเกียร์ว่างง่ายมาก แล้วส่วนที่ว่าบูทตัวใหญ่นะครับ คือใส่ตัวบน ตัวกลางใส่ตรงนี้ เล็กสุดคือใส่นี่ครับเล็กสุดคือใส่นี่ นี่เล็กสุดนะครับ บางคนน่ะ ตรงเนี้ยเขาก็ไม่ใส่ก็ได้แต่ต้องหาแหวนรองหน่อยแหวนรองเล็กๆแหวนรองให้แบบตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะชิดตรงนี้พอดีมันก็ได้ครับแล้วแต่ผมเห็นเขาออกแบบมาเพื่อให้มีบูทผมก็ใส่ตามที่เขาออกแบบมา แต่อนาคตผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะใส่ไหมผมยังไม่ได้ลองขี่ไกลๆแต่ขี่ตอนนี้ผมขี่ใกล้ๆเนี่ยผมลองขี่ดูแล้วโอเคครับ เกียร์โยงโอเคเลยครับโบชิแต่บางคนเขาบอกว่าสีมันจะลอกอันนี้ผมใส่ปั๊มเมื่อวานเนี่ยปั๊มไว้ข้างนอก ถามน้องในกลุ่มเขาบอกว่าไว้ข้างนอกไม่สวยพี่ไว้ข้างในดีกว่าผมก็เลยย้ายกลับเข้าในเลยมีรอยนิดนึงเลย <sighs> เนี่ยครับโดยรวม แต่เวลาใส่นะครับ คือเวลาใส่อะไอ้ตรงเนี้ยสองตัวนี้อย่าเพิ่งขันแน่นเพราะว่าไอ้ตัวนี้ต้องปรับอยู่เพราะว่าต้องใส่ตัวนี้เข้ารูป ตัวนี้ต้องใส่เข้ารูปก็คือตัวนี้อย่าเพิ่งขันแน่นมันจะได้ขยับได้ว่าน็อตอยู่ตรงไหน มันก็เลยเป็นงานตรงรุ่นแหละครับแต่ตรงรุ่นที่ว่าเราต้องมา แก้ไขนิดแก้ไขหน่อยที่ว่าเขาไม่ได้เขียนอธิบายมาว่า บูทตัวไหนอยู่ตรงไหนบูทตัวไหนอยู่ตรงไหนไอ้ตรงเนี้ยมันมีมา3ตัวควรจะไว้ยังไง เราต้องมาปั้นเอง ประมาณนี้ครับ แล้วส่วนข้างนี้ก็ ลงตัวนะตรงเป๊ะเลยระหว่าง เวลาใส่นะครับดูระหว่างเนี่ยไอ้ตัวนี้ของผมอะร้านที่ผมซื้อเขาไม่แถมมานะคือผมใส่ของเดิมเลย ใส่ของเดิมไปเลย คือเนี่ยระหว่างเส้นเนี่ยดูให้มัน ตรง แต่ถ้าถอดบูทออกมันก็ตรงครับคือยึดได้เลยไม่ต้องลองบูทตัวนี้ ถ้าไม่ใส่ตัวนี้นะคือชิดเข้าไปเลยเอาแหวนรองสัก2ตัวฝั่งละ2ตัว เพื่อให้ลูกปืนมันให้ตัวได้ เนี่ยช่องลูกปืนมันให้ตัวได้ต้องแหวนรองหน่อย แหวนรองหน่อยโอเคแต่ถ้าไม่ใส่ตัวนี้ก็ได้ครับ แต่ผมใส่ไปเพราะว่า เพื่อ ถ้าไม่ใส่ดูมุมไกลมันก็โอเคอยู่นะ มุมไกลมันก็เป็นอย่างนี้ มุมไกลข้างโน้นก็เป็น แบบนี้ มันก็เหมือนของคนอื่นหรอมั้งผมก็ไม่รู้แต่บางคนผมดูในรูปที่เขาซื้อกันอะ ไม่ใส่ตัวนี้ แต่ไม่ใส่ก็ได้ แต่ไม่ใส่ก็ต้องตัดน็อตที่เขาแถมมาตรงนี้ ตัดให้มันสั้นลงเพื่อไม่ให้มันยืด ถ้าไม่งั้นไอ้ตัวนี้ก็จะยืดเข้าไปติดนี่ต้องตัดหน่อย หรือหาซื้อน็อตใหม่ก็ได้ครับ โดยรวมโอเค อ๋อแล้วผมก็ก่อนใส่ผมเอากาวหยอดเกลียวน็อตด้วยหยอดเกลียวน็อต เพื่อเห็นผมเคยเห็นเขาบอกอยู่ในกลุ่มบอกว่า ใช้ไปมันคลาย เอ๊ะผมก็คลายผมก็ เอากาวหยอดเลยก่อนแล้วก็ขันตึงสุดเลยนะแต่ต้องลองใส่ก่อนนะครับอย่าเพิ่งว่าเราชอบแบบไหนลองใส่ก่อน ก็คือเราค่อยนี่แต่ถามว่าขันออกไหมออกครับขันออก แต่ก็คือเพื่อไม่ให้มันคลายออกง่ายๆไงผมก็เสริมหน่อย คงไม่หลุดหรอกผมว่าแน่นหนานะ แน่นหนาเลยแหละ คงไม่หลุดง่ายๆ เนี่ยครับ ปั๊มกระทุ้งก็พอดี มันปรับได้แล้วก็ยืดเนี่ยเห็นไหม แต่ดี เนี่ยพอดีเลยตรงแนวมันตรงเป๊ะเลย แนวตรงดีครับ ประมาณนี้แต่อนาคตผมก็อาจจะใส่ของ RCB มีเงินก็จะใส่ของ RCB ที่เป็นสีๆครับมีเงินรอมีเงินหน่อยใช้ของส้นนี้ไปก่อน แฮนด์หน้าก็ถ้าไม่เป็นจานก็เป็นปั๊ม แต่เมื่อวานต้องขอโทษครับ บอกว่าจะทำคลิปว่าวิธีใส่แต่ผมปั้นอยู่ประมาณชั่วโมงคลิปชั่วโมงกว่าอย่างเงี้ย ผมก็กลัวแบบคงไม่มีคนดูแน่เลยใส่นานเกิน เอ๊ะหรือมันตอนใส่คือมันถอดอันเก่าก่อนถอดอันเก่าปุ๊บ แล้วมาเทียบนู่นเทียบนี่ใส่ก็เกือบชั่วโมงอ่ะคลิปมันจะยาวเกินผมก็เลยมาเขียนคลิปอธิบายดีกว่าเวลาใส่ยังไง ง่ายกว่าครับ แล้วเข้าใจตรงกันด้วย เนี่ยตัวนี้ผมก็ต้องหาที่ออกมาประมาณนี้หาเหล็กจับมายึดตรงนี้ประมาณนี้ตัวกำลังสวย ตัวนี้นี่มันหลบอยู่ในไปหน่อย หลบอยู่ในไปนิดนึง หลบอยู่ในไปนิดนึง โดยรวมก็ประมาณนี้โอเคครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ